ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ส่งให้ในเฟซนะครับหาดิสไม่เจอไม่ส่ง
เจน เจน
หาดิสไม่เจอเหรอ
รอ stamina ก่อนได้ปะ
ส่งให้ในเฟซก็ได้โอเค ไปไงแพทได้เยอะยัง
ครับพี่
ได้เยอะยังไอแพทได้เยอะยัง
พี่เฟยพี่ขายโค้ดยังพี่
ยังยัง
แป๊บนึง เอาในเฟซเข้าก่อน ส่งเฟซไหนพี่เขาส่งเฟซไหนวะเฟซไอซีเหรอ เฟซหลัก
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ไปเลยไปเลยสองคนอ่ะเอาตรงนี้ก่อนมา เลือกผมกับพี่เฟยกับสองคนพอ
เอาดึงนะ
ไอ้พวกผมไปอินโดนะ
ไปร้านกลาง
อ่าเข้ามาแล้ว อ๋อมีอยู่แล้ว
นี่ได้
หมูหวานโดเนท ยี่สิบ บาท ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่คนดูนะครับ รักพี่ที่สุด เจ้าพ่อวงการ
ที่ดอกเอ
ผมให้ของขวัญปีใหม่คนดูแล้วคนดูให้อะไรผมวะ
คิด
อโมริมรัก Huahed มากนะ จับโดเนท ยี่สิบ บาท มีคำถามครับ สงสัยมากๆเลย
ไม่ทันแล้วไอ้เฮียยี่สิบวิ
เออ
ซีเรียสมากๆเลย
ไม่ทัน
ไม่น่าทันพี่รถผมไม่แรง
ไม้ยมกกับไม้ไต่คูปลูก
เราเล่นพีฟอร์ก็ได้
เออไม่ทันไม่ทัน
ยังไงครับ
อ่าก็ได้
ไอคิดอยู่เปล่า
ไม้ยมกกับไม้ต่ายคูปลูกยังไงครับ ไม้อะไรวะกูคงเสียเวลานั่งอ่านไอ้เย้ย เนี่ยผมติเก็ตไปถาม เจียติดต่อใครหน่อยได้บ้างวะเนี่ย นี่เหรอ
ตอนนี้เห็ดมาราคาเท่าไหร่วะ
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดอะไรวะ เออเห็ดอะไร
เห็ดคาร์บไข่อะ เห็ดอะไรล่ะ
รับไข่คืออะไรวะ
คาร์บสัตว์อะคาร์บสัตว์ เก็บเห็ดอะ
อ๋อเห็ดไอ้นั่นน่ะนะไม่รู้อ่ะ
เก็บเห็ดเขาเรียกว่างานอะไรเหรอ
ไม่ครับไข่มันไม่มีเห็ดไม่ใช่เหรอมีด้วยเหรอ มันรอบเมืองเดียวไม่ใช่เหรอ
นี่ มันมีอะไรสักอย่างอะ
เปิดหูด้วยสิก็เขายังไม่มาก็รอกันทีเออ
มันคือเห็ดหรืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไข่ใช้เห็ดครับไข่ใช้เห็ดพี่ใช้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 
แล้วเพื่อนชานม
อะไรนะ
คือเห็ดอะไรเหรอ
เห็ดไอ้ที่ไปเก็บมาตามเขาอะไอ้
เออ
ที่ที่ใช้เข็มทิศอ่ะนั่นแหละถูกแล้วคือนั่นแหละเดทสองพันตอนเนี้ย
พี่ไข่แปดหมื่นนะ
มีใครขายเห็ดไหม
ดีเคโดนแล้ว โดนมั่งเหมือนเราเลย
เฮ้ยนี่ไง ถามดิพี่เขาถามดิ เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
อยากเล่นเป็นเอลได้ไหมครับ
มีเวลาเล่นหรือเปล่า
มีเวลาเล่น ไม่ก็ไม่เยอะแต่ก็มี เป็นเอลต้องมีเวลาเล่นด้วยเหรอครับเนี่ย
เอ้า ต้องมีสิไม่ใช่ว่ามันเป็นบทบาทพิเศษอะถ้าเราไม่มีเวลาแล้วไม่ได้ active มันมันไม่ได้ไง
ถ้าแบบว่าสัปดาห์หนึ่ง สักแบบ
ทำไมถึงอยากเป็นเอล ดีกว่า
ทำไมถึงอยากเป็นอันนี้ผมผมคุยกับใครอยู่ครับเนี่ย ศาสตราจารย์อะไรครับ
เดลูแฟงไง
ศาสตราจารย์ ลูแฟงใช่ไหมคล้ายๆกับลูแปงผมอยากเล่น
เดลูแฟงเออเดลูแฟง
คือ คือ เอลอะที่
เจอสีชมพูเนี่ย
เขาเรียกว่าไงอะคือผมอะ
O M Q T เนี่ย
ผมไม่อยากเล่นแบบเดิมแล้วอะ คือจริงๆแล้วผมคาดหวังที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามันจะมีแบบโลกใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยของฮอกเวิร์ใช่ปะ ผมก็จะไปเล่นบ้านสลิธีรินอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่ แต่คือว่า มันก็คงเป็นไปได้ได้แต่คือผม ผมไม่ได้อยากเจออะไรแบบเดิมๆแล้วเข้าใจไหมหมายถึงว่ามัน มันหมดความท้าทายสำหรับผมแล้วแล้วมันก็มันก็ไม่ได้หนุกด้วย คือผมสนุกแค่ตอนช่วงปีหนึ่งปีสองปีสามมากๆเลยแต่พอหลังจากนี้คือแบบไม่แล้วอะถ้าอาจารย์เห็นตอนที่ช่วงผมเล่นแรกๆอะผมติดมากเลยผมติดมากสนุกมากติดแบบติดเลยอะติดงอมแงมเลยอะอินจริงสนุกจริงซีเรียสจริงทำให้แบบ
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
มันก็ตอบสนองความรู้สึกความต้องการหลายๆอย่างแต่ตอนนี้มัน มันไม่ใช่แล้วอะครับ อาจจะเป็นเพราะ
มันไม่อินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อาจจะเป็นเพราะดราม่าด้วยนะพี่ออกเนอะแบบประก่อนนั้นที่มันแบบ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบค่อนข้างผมค่อนข้างเลี่ยงดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไม่ค่อย อยากมีปัญหาไม่ค่อยอะไรกับใครแล้วก็แบบไม่อยากจะไปอยู่ในเรื่องราวของใครที่มันแบบ ทำให้ผมลำบากใจไงเพราะผมรู้จักทุกฝ่ายไง
โอเคแต่ว่าตอนเนี้ยครับมันยังไม่เปิดรับ whitelist ของ สายเลือดพิเศษเอลหรือว่าศาสตราจารย์เนี่ยยังไม่เปิดรับเลยรอต้องรอนู่นเลยซีซั่นสองอ่ะที่จะเปิดรับ
อ่า ซีซั่น
แล้วทำไม
ซีซั่นสองก็รอไปเป็นนักเรียนเลยดีกว่าไหมล่ะถ้างั้นนะ
ไม่คือมันจะเป็นแบบนี้
ใช่เพราะว่ามันยังไม่รับตอนนี้ มันเป็นจะเป็นยังไง
ไม่ใช่แบบนี้คือผมมาอยากเล่นบ้านสลิดใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าผม ไปเล่นบ้านสลิธีรินปีหนึ่งใหม่ด้วย character หรือว่าชื่ออาจจะใหม่ character ใหม่อะไรเงี้ยแต่คนที่เคยเล่นอ่ะเข้าใจว่าผมต้องเจอหน้าคนที่ผมเคยเล่นด้วยอ่ะมันมันจะแปลกๆไง
โอเคแล้วทำไมไม่รอเล่นซีซั่นสองเข้าใจครับแล้วไม่รอเล่นซีซั่นสองตอนเป็น
แต่อาจารย์เข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ปะ
part ประชาชนเรา
รอเล่นซีซั่นสองหมายความว่าไงอ่ะก็คือเริ่มใหม่หมดทั้งโรงเรียนเลยเหรอ
ไม่ได้เริ่มใหม่แต่ว่าซีซั่นสองอะมันจะเป็นช่วงที่ปีเจ็ดจะจบไปแล้วแล้วก็จะมี
มันมีหลาย part
part ประชาชนขึ้นมา
อืม
จะมี part โรงเรียนแล้วก็
ใช่
part part ผู้ใหญ่ที่เป็นข้างนอกอ่ะ ที่เป็นผู้พิเศษที่ไม่ใช่นักเรียนอ่ะไม่รอเล่นตรงนั้นล่ะ
อืม
พิเศษที่เป็นนักเรียนแล้วแล้วแล้วพวกแล้วพวกบ้านแล้วพวกบ้านบ้านอะไรยังอยู่ไหมครับ
จะได้ไปเล่นข้างนอก
อยู่ก็ก็ยังเป็นนักเรียนเหมือนกันไง
อยู่ครับก็จะก็จะแบ่งกัน
แล้วแล้วแล้วให้ผมไปเล่นเป็นอะไรอ่ะเล่นข้างนอกผมอยากรู้ผมอยากรู้
แบ่งแบ่งโรงเรียนกับแบ่ง อ้าวก็เป็นคนปกติเป็นผู้พิเศษ ที่โตแล้วไงหรือว่าเราอยากเล่นเป็นเอลก็ถ้าเล่นเป็น
ก็คือเป็นประชาชนอ่ะ
ใช่ผมอยากเล่นเป็นเอลมากกว่า
เอลก็ต้องรอเหมือนกันนะรอซีซั่นสองเลย
ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาก็ถามไปก่อน
ได้เล่นก็เล่นได้ครับถ้าอยากจะเล่นอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าต้องมีเวลาตลอดนะก็อาทิตย์หนึ่งเข้าสักสองครั้งสองสามครั้งอะไรเงี้ยแบบเวลามี story ใหญ่
โอ้สบายเกินอยู่แล้ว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  ผมว่าเอลผม character เฟี้ยวสุดแค่นั้นแหละ
เวลามี story ใหญ่อะไรเงี้ยที่เป็น story เมือง
character ผมเอลผมเฟี้ยว
ฟังไป
เวลามี
ผมเฟี้ยวสุด
นั่งดู
story เมืองอ่ะก็ก็แค่เข้ามาแค่นั้นเองเข้ามาช่วยกัน
จริงผมผมคิดไปแล้วคือผมว่า character เอลผมเฟี้ยวสุดแค่นั้นอะ
<chuckles>
แต่บทบาทพิเศษเนี่ยมันมีข้อตกลงที่ไม่เหมือนกับ นักเรียนนะครับเพราะว่ามันจะได้รับรู้เรื่องราวมากกว่าคนอื่นแล้วก็
อ่ายังไงครับ
มันได้รับ story ที่มากกว่า มันมี story special อะไรหลายๆอย่างที่เรารู้ไงแล้ว เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวตอนที่เราสมัครเข้ามาจริงๆเดี๋ยวมันอธิบายให้ฟัง
โอเคครับผม
ทำอะทำอะไรที่ได้
ถ้าจะอยากสมัครอะคิดเนื้อเรื่องตัวเองไว้เลยว่าแต่จะไม่สามารถเป็นเอลให้ใครคนใดคนหนึ่งได้นะแบบว่าเป็นเอลประจำบ้านใครอะไรเงี้ยครับอืม
อ๋อไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับ อ๋อคือห้ามข้ามคือไปเป็นเอลประจำบ้านไม่ได้ด้วย
แต่ว่าเรา ไม่หมายถึงว่าเอลประจำบ้านที่เป็นของนักเรียนหรือว่าเป็นตระกูลอะไรเงี้ยอืมไม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าตระกูลเด็กอะของเด็กอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว
ได้ โอเค
มันเอวโรงเรียนอะ
ได้ก็ลองเขียนดูแล้วรอรอเปิดรับว่าก็ก็ยื่นมาได้เลยครับ
ได้ได้ได้โอเคครับผมขอบคุณครับเมื่อไหร่ครับมีมีเวลาคร่าวๆไหม
ครับ น่าจะประมาณต้นเดือนกุมภาเลยที่จะเปิดรับ
<chuckles>
ต้นเดือนกุมภาโอเคครับเดี๋ยวผมจะรอผมจะรอ
ใช่ถ้าเป็นเอลนะ เอลต้องรอเลย เพราะว่าตอนนี้เรา story มันอยู่ที่โรงเรียนไงยังไม่ได้กลับฮอกวอตส์ต้องรอกลับฮอกวอตส์ซีซั่นสองเลย
ครับผม
ครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ ขำอะไรพี่เขาขำอะไร
กุมภา กุมภา
เออเฮียแม่งสัตยาวเลย โอ้สามีใจมีไฟ
คุยกับทีด้าไหม
อะไรนะ
คุยกับเลยทีด้าไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาหาว่าผมไปสิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไม่ดี
คุยกับเลยทีด้าก็ไม่ได้หรอกถ้าเรามาเป็นเอลแล้วอยู่ๆโผล่เข้ามาเพราะว่าเราไม่ได้ให้ใครเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นตอนนี้นักเรียนก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วสิ้นสุดการรับมาแล้วนี่
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ผีอะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ผีเล่นเล่นเป็นผีในหมู่บ้านได้ไหม
ไม่เอาไม่ผีเผืออะไรอะบ้าเลย
นั่นแหละถ้าวันนี้พิเศษหรือว่าอะไรเนี่ยต้องรอนู่นเลยซีซั่นสองเพราะว่าตอนนี้เราจะยังไม่อยากเรารับอะไรมาแปลกๆไม่ได้แบบศาสตราจารย์เข้าใหม่เอลเข้าใหม่หรืออะไรเงี้ยมันยังรับเข้ามาไม่ได้
ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
ครับ โอเคครับ
หมดไฟ
<laughs> เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะคนดูนี่กูไม่เกี่ยวนะ ว่าไงมี่มี่เล่นเล่นอยู่วะมี่ปีอะไรแล้ววะ
ยินดีต้อนรับ
พอโดเนท ยี่สิบ บาท หนูดูพี่มาห้าปีแล้วปีนี้ หนูติดมหาลัยแล้วนะ
โอ้ ห้าปีเลยเหรอ ยินดีด้วยนะครับผม ไม่แต่ผมเข้าใจนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เพลงคือตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy